คันแม่จะไปเห็นโอ้ยลูกเอ้ยแฮงดีใจ มื้อซืนก็หูแม่เจ้าก็เบิ่งแย่งหูแม่จ้ะ แย่งหูเรา สิติดกระเป๋ากูบ่จะมาคิดฮอดแย่งหู ได้เอาไว้อยู่บน หน้าโทรทัศน์ว่า
สวัสดีครับ ผมแบกือ ผมแบก
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากไปไทยมา เกือบเป็นอาทิตย์แต่ก็ไปเที่ยวมาเป็นอาทิตย์ก็หมดเวลาแวะเฮือน ตอนนี้เราก็สิพาทุกคนมาแวะเฮือนเนาะ
สบายดี
สำคัญมื้อนี้ก็คือได้พาป้ามาเบิ่งป้าก็เกิดอุบัติเหตุ รถล้มปัวพวมเศร้า เราก็บ่ได้มาเบิ่งนี่โอ้อยากว่า ตั้งแต่เห็นแต่เฮ็ดกำแพงทำอิฐพู้นแหละนี่ก็พาเรามาเบิ่งเนาะ
ไปเองมัน โหดคือกัน
ป้าผู้นี้ก็ส่ำแม่ผู้ที่สองนี่แหละเพราะว่าข่อยก็อยู่กับเราแต่น้อยพู้นแหละตั้งแต่ย้ายมา แต่สะหวันนะเขต ก็มาอยู่กับเราอยู่ปากเซ คันบ่มีเราก็น่าจะบ่มีข่อยมื้อนี้ดอกเนาะทุกคนเนาะ เฮือนแล้วนี่ก็จะได้รับเพิ่นมาอยู่นำ เพิ่นก็ดีใจหลายก็ส่ำว่าส่ำพาแม่มาเบิ่งหั้นแหละเนาะ แล้วก็ดีใจเนาะ ดีใจที่เห็นข่อยแบบประสบผลสำเร็จถ้าบ่มีเราข่อยก็น่าจะบ่มีมื้อนี้ดอก เพราะว่าตอนนั้นแม่ก็ เอาผัวใหม่มีแต่น้องนะไปอยู่กับแม่มีแต่ข่อยอยู่กับป้าแต่น้อยพู้นแหละ ส่งเรียนจนจบม.7 เรียนจนจบเลยแหละ แล้วก็ตัดสินใจมาเฮ็ด YouTube เนาะ ตอนนี้ก็พาเรามาเบิ่งเฮือนเพิ่นก็โอ้ดีใจหลายแหละได้เห็น ลูกหลานมีเฮือนมีซาน คันแม่อยู่แม่ก็น่าจะดีใจคือกันหั้นแหละเนาะแต่ว่า เพิ่นบ่มีโอกาสได้เห็นซ้ำ เดี๋ยวนี้ก็พวมแดดพวมแห้งเนาะทุกคนเนาะประมาณอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อ ก็ได้สั่ง เขาเอาดินมาถมไปแล้วนี่ ถมปูไปแล้วนี่
ขบีถัดนะ
คนได้จะเห็นบ่ได้
มา
หัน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 
สบายดี มาในว่าพบกับนิต้าพาเที่ยว
พาตุ้ย เที่ยวหยังนี่
มาเที่ยว
นี่เขาสิปูฮอดพี่ได้นี่ ทางเฮ็ดขึ้นสูงเด้
บ่
ปูเพียงนี่เลยนะ
ฮะ
เพียงนี่เลย
ฮะเพียงไสเพียงหนทางเพียงนี่ ให้ซะมันสิสูงกว่าเฮือน บ่
เพื่อนก็สิเพียงนั่นคือกัน
บ่โอ้
เพื่อนก็เพียงอยู่ใน
บ่
หนทางก็เพียงอยู่เนาะแล้วก็เฮ็ด
บัดนี้ฮอดเพียงใดสิปูตัวนี้ฮอดใด
เอาพูดแหละสุดหน้าบ้านเขาเองพู้นแหละสบาย
โอ้
แล้วก็เฮ็ดเป็นสโลปไปเลยนะ
ก็เฮาออกแต่เฮาเองบ่เฮาเองบ่เฮ็ด แต่เฮาบ่
ก็เขาเองเนี่ยเฮ็ดหน้าเฮือนเขาเอง
อาจจะพูดนั่นเด้แต่พูดเฮากัดปูไปเลย
แต่พูดเขาก็แป้งแต่แถวๆนี่แหละ
ซำหนึ่งบ่
บ่ถึงขั้นว่าปู ก็แปลงทางให้มันดีหั้นนะ
โอ้
ทางนี้ก็ปูคอนกรีตหน้าบ้านเขาเองสบาย
เออก็ดี เอ้ยเฮาก็ได้บุญนี่แหละเฮาก็บุญเฮาแหละเฮาเฮ็ดทางดีใจ
เฮ็ดทางก็ซ้ำ นี่แหละไผมาก็พอได้เที่ยวสะดวกสบายเนาะ ไปว่าเขาปะทิมปะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนาะมาเฮ็ดมาเบิ่งกันเนาะ ตอนนี้ช่างมันก็เฮ็ด อีช่างก็เขาเอิ้น อันนั้นได เด้ สั่งตัวให้ เฮ็ดบ่อนจอดรถเนาะทุกคนเนาะตัวปูออกไปเฮ็ดให้เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นของบังนะทุกคนเนาะ เวลาฝนตกมันก็จังสบาย มันต้องได้บังนั่นนี่ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็น่าจะได้เอาดินมาถมเนาะทุกคน เพราะว่ามันเริ่มแดดเลยเด้ ไปเข้ามาในเฮือนพี่ ผมไปซื้อโทรทัศน์เมื่อวานนี่บ่ได้มาซ้ำ
อยู่หน้าบ้านนี่เหรอ
มาป้านี่แหละ ยังสิทาสีทาสันโอ้ยยาแมงมุมก็มีนะตัวนี้เนาะ สีสร้างก็เริ่มสิเก็บแล้วทุกคนเนาะเพราะว่ามันสิแล้วไปแล้วเด้ทั้งหลังทั้งหลัง โอ้ยป้าเพิ่นมาเห็นมันก็ดีใจเนาะ นี่แหละเพิ่นก็สิมาอยู่นำอยู่เนี่ยเนาะ ก็ซ้ำแม่ผู้ที่สอง แม่อยู่ก็คือสิดีใจแต่ว่าป้าอยู่กับก็ให้เราดีใจแทนแม่
โอ้ยจะเป็นเฉพาะปูนเจียวปูนจะกับเบื้อง งามเบิดเลย งามร้ายมาก
ไก่เลยเด้
เออเพราะเขาบ่ได้มาบ่คะ
เขาก็พักกินข้าวอย่างเขานี่แหละ
บ่
นี่ก็เป็นห้องนอนสามห้องเลย
อันนี้ของไผเป็น
จักนี่แหละเขาจะมาอยู่กับห้องนี่แหละนี่ตากันนะอยู่ห้องนั่น
อันนี้มันยังตู้เครื่องบ่นี่
แล้วแต่เพื่อนเนี่ย ตู้เครื่อง
แหเขาสั่งดีไซน์ตู้เครื่อง
ซื้อมาแต่ตังผู้ใดตังเจริญผู้
เท่าไหร่นี่
10 ปลายล้านเนาะ
10 ล้านบ่ โอ้ยตัวนี้ไผสินอน ท่านว่า
บ่ทันว่าหยัง
เออ โอ้คักเว้ย
นี่เป็นห้องนอนเขาอยู่นี่ ดิ
งามนะ
ห้องนอน
เออสบายดีลูก เออไผจะเป็นลูกไผ บอก โอ้ อันโกโก้เรียกว่าได้มาบ่ซั่น เออแม่แล้วเป็นจังได๋ไข้แน่ล่ะบ่หรอ ออกจากห้องหมอเหรอวะ
เราบ่ฮู้ติ
บ่แม่นติลูก
บ่ทันออกบ่
เราบ่ฮู้ดอก
อย่าว่าบ่ให้กันฟัง
<laughs>
อันนี้ห้องน้ำเนาะเนาะ
ห้องน้ำใหญ่เลย
อื โอ้ ครับตัวนี้ของห้องแขกแขกกันคนบ่
ห้องคอยนอนตัวนี้
บ่ตัวนี้บ่
ของพอบิ๊กกับเม
โอ
ห้องนอน้ได้นี่
อืม เออกวางมีข้าง เออ
ห้องนอน
เออ
นี่เฮือนครัวนี่มาเบิ่งเฮือนครัวนี่
คนมักกะโลนี่ซื้ออะไรเลยสมัยเห็นงาม แย่แต่เดี๋ยวว่าจะงาม
ได้เฮือนครัว
โอ้สลงนี่จะได้นี่สลงนี่ฮะจักหลังนี่
สโลง13ล้าน
โอ้ งามเหลือเกินเลย
มีไพ่
โอ้ยงามเด้ คักเลยโอ้ดีใจดิ
ได้เฮือนครัว
มาอยู่แล้วจ้ะ
โอ้ยสบายคักเลย เฮ้ยสบายดีลูก กินข้าวแล้วบ่ โอ้ มีบ่สั่งบ่ดีบ่สั่ง
ได้เฮ็ดมานำหลายคน
โอ้ บ่หลายคนเออ เตาแก๊สสอง ครับ
เฮือนครัวแต่เพิ่นแก๊สบ่ทันมาใส่ดอกก็ให้สร้างเก็บมาเฮ็ดอันนี้ก่อน
อันแก๊สนี่ก็ได้ทำไงแก๊สนี่
แต่แก๊สนี่ก็7ล้านบ่แต่ตัวแก๊สซื่อๆ
บ่
7-8 ล้าน
อืม อืม อืม
เฮ็ดอันนี้เบิดเรียกว่าเกือบแสนนะเฮ็ดอันนี้ ซึ่งตัวนี้
เกือบแสนบาท
แม่น
แม่นนะได้
มันแพงนะไอ้ซังก็ได้
ของแท้บ่แม่มันของแท้กระแพงแล้วของแท้เนาะ โอ้
ออกมานี่ก็มีห้องน้ำนอกแขกคนนะ
งามเลย โอ้ เอออันนี้คือแขกเพิ่นร่วมตัวนี้คนร่วมหมอร่วม
เสร็จแล้ว ห้องน้ำมันเถื่อแขกมาบ่ให้เขาเข้าไปนอกหั้นนะ
เออ
บ่ให้เขาเข้าไปในหั้นนะ
เออพวกนอกพวกยังก็อยู่นอก
วันด้า
โอ้ครับ
วันด้า
ครับครับครับ
หลังว่ามันก็ล่วงไปอยู่
อืม
ย่างได้อยู่
เออพ่อได้ปะแนนนะเว้ย บางคนกระตันเลยจิกเออ อืม อันนี้มียังแต่ของน้ำยังอีกยัง
อันนี้บนทั้งห้องน้ำเนี่ยแต่ว่าเราปูอันนี้เลยมันจะบ่เห็นดอกอันนี้นี่
บ่ โอ้ โอ้
ปูไปเลยนะ
อืม
จนจำพุ่น
หาเสียสูงสัมผัสตัวนั้นบ่ความสูง
แม่นพักตัวนั้นแหละ
เออเออเออคักอยู่ดอกโอ้ย บ่เป็น40-50รถอีกบ่30รถอีกบ่
ว่าแต่ปูซื่อๆเนี่ยเราก็เบิดแต่ประมาณ 70-80 ล้าน 50รถพู้นแหล้วปูข้างนอกพู้น
บ่
40-50นี่ก็บ่น่าจะเป็นโต๊ะกินข้าวนี่เด้
โอ้ได้ปลูกนั่นแค่แค่ใส่ซื้อ
โต๊ะกินข้าว
ใส่
นี่แหละนี่น่าจะโต๊ะกินข้าวบนนี้ก็บ่เฮ็ดกิ้นอยู่นะ
โอ เออ
ใส่ดอกไฟอยู่นี่
อันนี้อาบน้ำบ่
อ่างอาบอยู่ห้องนอนพุ่นแหละให้วันดาอาบ
บ่ เท่าไรเป็นอังเด้อ
8 ล้าน 9 ล้านพุ่นแหละอ่างจั่งซี้
โอ้ยก็ที่อาจะว่าอารับจ้า แต่อาบ่ลูกบ่ อุ้ยบ่อาดอกนะ มันตาวอยู่แล้วนี่โอ้เบิ่งนี่ก็กวางกวางเนาะ
บ่อนจอดรถ
อืม เออนี่
นี่เขากำลังสิเริ่มปูอยู่จักหน่อยนี่ก็เพราะมันฝนมันตกมันบ่มีดินขายนะ
อืม โอ้ยบัดแล้วแล้วก็เพิ่งซึ่งลงมานะ
มันทาสีนั่นนี่นะ
มันขาดไปเด้เนาะ โอ้ยบ่เคยเห็นก็เห็นเว้ยคักอะไรเว้ยโอ้ดีใจเด้ลูกเอ้ย ว้ายดีใจนำเด้ อืม ม่วนดิ อย่าเฮ็ดได้พอแอะโอ้ลูกโอ้
อย่าดื้อนะ
อยู่นี่มันก็เงียบสบายดี
อืม
ประมาณออกพรรษานี่เขาว่า
เย็นหูเย็นหาง
เดือน 10เดือน11ที่อยู่11 12เขาก็แล้วก็
เดือน 11เดือน11เพ่งออกพรรษาบ่ ผู้ดีเกียมผู้ดีเป็นปั๊บน้อยหนึ่งหั่นเด้มันสิไปวันกะมันเต็มเดือน12แล้วน้ำเต็มโลแล้วพอดีคืออาจารย์เว้าแล้วเปียบเลยได้ค่ะเฮาไปถามคนแม่นบ่เนาะนางเนาะเดือนมันเดือน11เพ่งเลยเด้มันครึ่งยังครึ่งเดียวนึงแม่นบ่ล่ะมันเพ่งได้บ่ออกพรรษา เออ เดือน11นี่บ่ได้ขึ้นดอก11ปั๊บแล้วขึ้นดอกบ่มีดอกขึ้นค่ะเดือน12หั่นพอดีน้ำเต็มโลน้ำเต็มเลยพอดีโลด
แม่นพอดีมันเต็ม พอดี
พอดีสุดยอดเลยโอ้ย พอดีเฮาเป็นพวกมันไหวบ่ได้ถามไหวโลดว่าบ้านใดบ้านใดตอนนั้น
พอดีงาม เด้อ
นะก็ติดต่อกันไปโลด หมออันนี้เฮาก็เฮ็ดจัดสรรอยู่ดีอยู่นี่โอ้ยคักๆๆถ้ามาคักเด้เนาะ โอ้ยม่วนเด้ ม่วนใจเด้ บ่ว่าจะ นี่ อะไรกลุ่มเฮาบ่อยากไปมันไกลเด้ ได้เลย
ดีใจแฮงเนาะ
โอ้ยสมวนเด
เบิด้ จักว่า800อะไรนี่
บ่ ก็แม่นเลย
ของเราเฮ็ดเป็นยอดเป็นยอด
มันสิบ่กลัวน่ะนี่บ่ล่ะบ่ล่ะซาก
เราบ่ได้เฮ็ดแบบ
กลัวแท้แหละจักเบิดก็จักว่าคันแล้วนั่นนี่ก็จักว่าไปตื้อพุ่นแหละยังสิซื้อเครื่องเฮือนนั่นนี่ซะอีก
โอ้ ก็แม่นนั่นแหละบ่แม่นแต่ว่าเฮือนแล้วบ่
ยังผักกาด
อืมเอาตื้อบ่ได้ตื้อป้ายบ่ได้ลูกเอ้ยตื้อป้ายพุ่นแหล้ว
ยังหลายอย่างอยู่ เฮ็ดเฮือนยามนี่เขาว่ามันก็แพงแน่
เฮาก็เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ของเฮา แม่นสิว่าเฮ็ดโกโลอยู่แล้วก็แล้วหั้นนะเฮ็ดคือเขา
เด้บางคนเขาเฮ็ดอยู่เฮือนตัวน่ะเขาพอจะมุงสังกะสีนั่นนี่เขาก็ขึ้นอยู่เลย
นั่นแหละก็จั่งซั้นอันนี้เฮาโอ้ยลูกเอ้ยก็แม่นหั้นแหล้ว ก็แม่นปกติก็จั่งซั้นหั้นแหละ เฮาเฮ็ด แต่เฮ็ดว่าเครื่องประกอบก็เป็นธรรมดา หรูหราอลังการอะลีอะลอโอ้ยดีใจเด้ ว้ายดีใจดีใจ มาเห็น
เสียดายแม่บ่ได้อยู่ซ้ำเนาะ
คันแม่จะไปเห็นโอ้ยลูกเอ้ยแฮ่งสิดีใจ
เพิ่นได้สิอยู่นำ
มื้อซืนก็หูแม่เจ้าก็เบิ่งแยงหูแม่จ้ะ แยงหูเรา สิติดกระเป๋ากูบ่จะมาคิดฮอดแยงหู ได้เอาไว้อยู่บน หน้าโทรทัศน์ว่ามื้อซืน
คะแนนแล้วข่อยยังทันเห็นนะ
คิดฮอดว่าโอ้ยแยงหูจ้ะ คันเพิ่นอยู่แฮงบ่เว้าแล้วลูกเอ้ย
เราอยู่สบายแล้ว เราสิเอาอากาศ
แพงหลานอยู่บนไหวเห็นลูกลูก
เดี๋ยวเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วเนาะเฮือน เอาปะมาเบิ่งเพิ่นก็โอ้ดีใจหลายว่าซั่นความฝันเห็นแม่ 2-3 มื้อนี่ นี่แหละข้อยก็เบิดในครอบครัวพี่น้องก็มีแต่เรานี่แหละ ที่เบิ่งที่สู้ยามที่ข้อยบ่มีนั่นนี่ ก็บ่มีเราก็บ่มีข้อมือนี่เนาะทุกคนเนาะ เฮือนแล้วก็สิเอาเพิ่นมาอยู่นำโอ้เพิ่นก็ดีใจหลายเนาะเมื่อกี้นี่จนน้ำตาไหล เอาป้าเอาเบิ่งเฮือนใหม่ถ้าแม่เราอยู่แล้วก็คือสิภูมิใจหลายกว่านี้ ตอนนี้เราก็สิกลับบ้านเนาะทุกคนเนาะเอามาเบิ่งคราวหนึ่งเพิ่นสิเมือเมืองคง อีก 2-3 มื้อเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาสิมาเอาดินมาลง เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งใหม่เด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะพาป้ามาเบิ่งเฮือนเพิ่นก็ดีใจหลาย ซ้ำแม่ว่าแหละพาแม่มาเบิ่งเฮือนเนาะ ขอบใจเด้อทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้จนจบขอบใจทุกคนที่ support เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายเด้อ